ก็อยากมาให้ทุกคนรณรงค์ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆใส่ยาวๆใส่นานๆไปด้วยกันนะคะ
คือเสื้อขาวก็ยังเป็นสีขาวอะ
แต่คุณภาพมันดีอะ
อ่าอ่า
อย่างอันเนี้ยเอาไว้ใส่ออกกำลังกายอันนี้ร้อยแปดสิบ
นี่เหมือนลายเหมือนเบอร์เบอรี่
โอ้เบอร์เบอรี่จริงด้วยพี่ยศ
จริงเหรอ
กระโปรงเบอร์เบอรี่ตัวนี้คอมเมนต์มารับไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นจะพาไปช็อปเสื้อผ้ามือสองกัน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของมิ้นเลยนะในการช็อปเสื้อผ้ามือสองนะคะช่วงนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วว่ามันมีกระแสการรณรงค์ให้ใส่เสื้อผ้าซ้ำให้ใส่เสื้อผ้าตัวเดิมนานๆยาวๆเลยซึ่งมิ้นเห็นด้วยมากๆเลยเอาจริงๆมิ้นไม่แน่ใจว่าเรื่องการทักเรื่องใส่เสื้อผ้าซ้ำมันเกิดมาจากอะไรนะแต่ส่วนตัวมิ้นก็คิดว่าซื้อเสื้อผ้ามาทั้งทีเราควรใช้ให้คุ้มใส่ให้นานๆไปเลยให้มันคุ้มค่ากับการที่เราซื้อมานะคะอย่างวันนี้มิ้นก็ใส่ชุดตัวเก่งของมิ้นมาด้วยตัวนี้ก็ใส่ซ้ำหลายรอบแล้วแล้วก็รักมากวันนี้ที่พามาช็อปเสื้อผ้ามือสองเนี่ยก็คิดว่านอกจากเราจะได้ของใหม่มาแล้วเนี่ยหลายตัวมันก็เป็นของที่ยังสภาพดีอยู่ด้วยนะซึ่งมันก็จะลดการผลิตขยะในโลกนี้ก็เลยเห็นด้วยมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้มิ้นเลือกไว้สองร้านร้านแรกชื่อว่าชินจูกุเอาท์เลทเขาเหมือนขายขีดละสามสิบเก้าบาทมิ้นก็ไม่แน่ใจว่าขีดนี่คืออะไรอาจจะชั่งน้ำหนักขีดหนึ่งสามสิบเก้าบาทแล้วก็ไม่ได้แบบแยกเป็นแบบเป็นราคาอะไรแบบนั้นคือทุกอย่างสามสิบเก้าบาทหมดส่วนอีกร้านหนึ่งชื่อว่า Treasure Factory นะคะอันนี้เหมือนเป็นร้านมือสองสไตล์ญี่ปุ่นแบบเวลาที่เราไปญี่ปุ่นแล้วที่ในร้านจะมีขายทุกอย่าง
ตั้งแต่ตู้เย็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋ามีแบรนด์เนมด้วยคือมีให้เลือกซื้อทุกแบบเลย
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ผู้พูดถึงคนที่ใส่เสื้อผ้าซ้ำได้นานๆต้องพูดถึงเราไอ้กางเกงตัวเนี้ยต้องอวดอะ
<laughs> อุ้ยกางเกงตัวนี้พี่เอิร์ธรักมากเลยนะ
เราคุยกับมินว่าแบบโคตรไม่อยากให้พังเลยผมไม่อยากซื้อตัวใหม่แล้วก็ไม่อยากใส่ตัวอื่น
มินเข้าใจมินเข้าใจซื้อของอะไรมาแล้วรักมากแล้วใส่ทุกวันจนวันหนึ่งมันแทบจะแหกออกจากกันแล้วอะแล้วมันก็ไม่มีขายแล้วแล้วเราก็ไม่รู้จะไปซื้อจากไหนอะ
ใช่ใช่ อันนี้เกินสามปียังเกินปะ
อุ้ยน่าจะเกินนะตั้งแต่วันที่พี่มาอวดมิ้นอะจนตอนนี้พี่เอิร์ธก็ยังใส่อยู่เลยอะแต่ว่าเอาจริงตัวนี้ก็ไม่รู้จะหาจากไหนจริงมิ้นว่ามันเข้ากับพี่มากเลยอะ
เออ ขอบคุณครับผม
เฮ้ยพี่ยังจำกระเป๋านั้นได้ปะมิ้นก็ยังไม่เจอตัวไทยตัวไทยตัวแทน มิ้นยังไม่เจอตัวไทยตัวแทนของใบนั้นเลยอะ
กระเป๋าตังค์ชมพูที่มันลุ่ยๆอะนะ
ใช่ที่มันลุยทุกครั้งที่ใช้อ่ะคือมันอยู่ในจุดที่พอใส่กระเป๋าไปทีนึงมันก็จะเริ่มลอกออกมาแล้วมันจะมีเศษๆตกอยู่ในกระเป๋ามันไม่มีใบไหนที่เหมือนใบนี้แล้วทุกคนมันก็จะใช้ไปเรื่อยจนกว่าจะเจอใบที่มัน texture แบบนี้ แต่เลิกพกไปแล้วนะเพราะว่ามันลุยมากแต่ว่าถ้าเจอใบใหม่ที่มันได้สัมผัสนั้นอ่ะก็จะกลับไปใช้อีกก็เลยมาใช้กระเป๋าตังค์ธรรมดาแทนโอเคสิ่งที่มิ้นตื่นเต้นร้านเนี้ยที่เรากำลังจะไปตอนเนี้ยชินจูกุเอาท์เลทเขามีหลายสาขามากแต่ว่าสาขาที่โทรไปเนี่ยเขาไม่รับสายก็เลยไม่แน่ใจว่าเขายังเปิดอยู่ไหม
พอ search Google Map เมื่อกี้แม่งเป็นแบบร้านที่แบบปิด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 ไปแล้วเป็นแถบๆเลยเอาจริงปะเราโคตรเข้าใจเลยคือพิษโควิดมันทำให้ร้านพวกนี้โอกาสที่คนจะมาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้ามือสองอะน้อยมากจากโควิด
ไม่แต่ก็ทุกอย่างไหมเราก็ออกจากบ้านน้อยลง
ใช่ใช่เราว่าเอาจริงทุกอย่างมันน่ากลัวหมดแหละแต่เราเชื่อว่าทุกคนก็ระวังเต็มที่เพราะว่ามันต้องไปต่อแล้วอะ
ใช่
ก็ระวังกันให้มากที่สุดแล้วกันออกมาก็
ใช่ฉีดทุกอย่างเลยเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจเขาแต่ว่าเราก็ทำให้มันปลอดภัยที่สุดดีกว่า
มินได้สเปรย์นี้มา มินจะพูดทุกที่นะ มินเจอเพื่อนคนไหนเจอใครก็ตาม มินจะแนะนำสิ่งนี้ตลอด ใช้อันเนี้ยฆ่าเชื้อแทนแอลกอฮอล์ไปแล้ว มันเหมือนเป็นน้ำยาที่สกัดจากเกลือฆ่าเชื้อร้ายได้หมดเลย เอช ไอ วี อีโบลา ไวรัส เชื้อรา เหมือนน้ำยาเนี้ยมันมีมาแบบหลายสิบปีแล้ว แล้วพอมีโควิดอ่ะ มันก็ดันฆ่าโควิดได้ด้วย เป็นน้ำยาที่ผ่านการวิจัยมาที่แบบใช้ได้จริง แล้วเวลาเราฉีดไปในอากาศอ่ะ เชื้อที่อยู่ในอากาศก็ตายทันที ไม่เหมือนแอลกอฮอล์ที่ต้องรอระเหย ก็เลยชอบมาก แล้วก็ถ้าเราฉีดหนาๆ มันสามารถเคลือบพื้นผิว แล้วถ้าเรามีเชื้อไปจับอ่ะ เชื้อมันก็ตายด้วยนะ โดยที่ไม่ต้องฉีดใหม่อ่ะ มินก็เลยชอบมาก แต่น้ำยาเนี่ยแพงมากเลยทุกคน สั่งมาแกลลอนละ สองพันห้าร้อย เราใช้เปลืองมากเลยด้วยความที่แบบอยากเคลือบทุกอย่างอ่ะ โอเคเราจะถึงแล้วลุ้นมากเลยร้านยังเปิดปะ มินเห็นแล้ว เปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิดคุณเอิร์ธ
เรายังไม่เห็นป้ายเลย
นี่ไงนี่พี่เอิร์ธ
อ๋อ
ชินจูกุเอาเลท
เฮ้ยร้านเปิด
เอ้ย อุ้ยพี่เอิร์ธร้านใหญ่เหมือนกันนะ เข้าเลยดีกว่าไป
อืม
ออกมาแล้วทุกคน <laughs> ไวมาก พอดีทางร้านไม่ได้ให้ถ่ายนะคะ เขาบอกว่าต้องขออนุญาตก่อน แต่ว่าร้านที่กำลังจะไปนะมินขอได้แล้วก็เลย โอเค ร้านต่อไปไม่มีปัญหา เมื่อกี้มินก็เลยเดินเข้าไปดูเผื่อมีอะไรจะซื้อแล้วออกมาจะได้มา unbox ให้ทุกคนดู แต่ว่าพอดียังไม่ได้เจออะไรที่ถูกใจนะคะ ก็เลยปิ๊งขึ้นมาอีกอย่างว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่มาริเอะคอนโดเขาพูดว่า spark joy อะเห็นแล้วรู้สึกรัก เห็นแล้วรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่งของเราได้อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นตัวที่เมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็จะได้ใส่จนคุ้มจริงๆ มันก็จะไม่ได้มานั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน
อืม
นี่นะคะร้านที่เราจะมา อุ้ยนี่ก็ดูดี มีของเยอะมากเลยอะอย่างอื่นเต็มเลยเก้าอี้โต๊ะโซฟาตู้เย็นอู้
แสดงว่าเขาขายทุกแบบที่เป็นมือสองเลยอะ
ทุกอย่างเหมือนร้านที่ญี่ปุ่นเลยอะ
นี่ดูเหมือนมีแต่คนญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้มันดูเป็นแบบโซนคนญี่ปุ่นเลยอะ เรื่องนี้คือเปิดโลกมากเลยนะมินไม่คิดว่าจะมี makeup ด้วยคือมีแบบ skincare makeup ที่ยังไม่ได้เปิดใช้แล้วเหมือนเขาก็เอามาขายเป็นมือสองอะเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นแบบห้าสิบบาทอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้แกะใช้เลยนะพวกนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งหมดเลยอันนี้มือสองเหรอ
มิ้นเราว่ามันมีผสม ทุกคนมันเหมือนร้านมือสองที่เราเคยไปเที่ยวกับมิ้นที่ฮอกไกโด
ที่ญี่ปุ่นอะเหมือนเลยคือมีทุกอย่างแล้วก็จะมีตั้งแต่ของมือสองกับของมือหนึ่งที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้มีกีตาร์ด้วยมีกีตาร์
ฮะ เฮ้ย
มีทุกอย่างจริง
นี่มิ้นเราเลือกชุดให้ นี่นี่
นี่ ขอบคุณนะพี่เอิร์ธ
นี่
ตอนนี้ร้อยแปดสิบ
มันเข้ากับมิ้นมากเลย
สอง เอ้ยมีชุดผึ้งด้วยอ่ะ อุ้ยนี่น่ารักมากเลย
นะ
เอาไว้พี่เอิร์ธ <laughs>
เฮ้ยเข้าร้านนี้แล้วอารมณ์ดีอ่ะ คือ
ไม่คือมันมันมีอะไรน่าเล่นหลายอย่างมากเลยอ่ะ
แบรนด์เนมเหรอ
โอ้อ๋อเนี่ย
กุชชี่
เป็นกุชชี่ อ๋อ
คือเสื้อขาวก็ยังเป็นสีขาวอะ
อ่าใช่ใช่มันสภาพดีมากเลยอะ
เนี่ย ตัวนี้นี่เหมือนมือหนึ่งเลยนะ
เหมือนเหมือน
สำหรับเราเราว่าราคาไม่ได้แบบโอ้ถูกมาก
แต่คุณภาพมันดีอะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยมิ้นชอบนี่ไอ้แบบเนี้ย
อืม เนี่ยกางเกงซาร่า
เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบอุ้ยไอแนวแนวนี้มินใส่บ่อยมากเลยนะไซส์ได้ด้วยอ่ะโอ้แต่ยาวมาก
ไม่แต่ถ้าไม่เสียดายตัดขาเลย
เออแต่ไปตัดได้นะเฮ้ยอันนี้น่าจะได้เอานะเพราะว่าใส่บ่อย ยังยังวางก่อน
อะยังยัง
โอ้อันนี้สวยมากเลยนะไม่เหมือนมือสองเลย คือเฟอร์นิเจอร์มันเหมือนมือหนึ่งมากเลยอะ
ฮะ ใช่ใช่
เราดูสนใจเฟอร์นิเจอร์มากกว่าเสื้อผ้านะ เนี่ยมีแบรนด์เนมด้วยประมาณเกือบเกือบหมื่นขึ้นไป อ๋อเนี่ยเขาจะมีเขียนเนี่ยอันไหนที่แบบเหมือนใหม่เลยเนี่ยก็จะมีบอกว่ามีรอย stain damage ดีมากเลย
แต่แต่บอกอันเนี้ยสวยแต่เราไม่รู้ราคามือหนึ่งเท่าไหร่เราว่าเราว่าอันเนี้ยสวยเลย
เออชอบเหมือนกัน
ขอลอง search ได้ปะอ่ะถ้าสมมติอันนี้ถูกกว่าราคาจริงห้าเท่าเราจะซื้อพูดอย่างนี้ก็คือจะไม่ซื้อเลย
ใช่ มินว่าของจริงสักสองหมื่นอะ
feel นี้ป่ะเนี่ย
อืม
คือไม่ได้เหมือนเป๊ะ
สองหมื่นกว่าอืม
เออโอเคนั้นดูสวยมากเลยเนี่ยเท่
ซื้อดิ
เอาปะก็ชอบเปล่า
ไม่มันเล็กไปหน่อย
จะไปใส่อะไรใส่ช้างเหรอ
โอ้แผ่นเกมร้อยแปดสิบเอง
จริงเหรอแผ่นฟีฟ่าร้อยแปดสิบบาทเหรอ
แต่ว่าเป็นของปีสองศูนย์ไง
ก็โอเคนะ
เออก็โอเค
ถือว่าถูกมากเราเริ่มสนใจแล้วตัวเนี้ย ไม่แผ่น
<laughs> แต่โซนเสื้อผ้าราคาดีจริงแบบส่วนใหญ่ก็จะตัวละร้อยแปดสิบกับสองร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นเดรสก็จะมีห้าร้อย up แต่ถ้าเป็นตัวแบบ top กับ bottom แบบเนี้ยราคาดีมากเลยแล้วโอ้โหสภาพดีจริง
สภาพดีจังวะเนี่ย
<laughs> อันนี้ออกกำลังกายฮะ เผื่อเอาเสื้อไปออกกำลังกายเล่น
โหนี่เสื้อที่เราตามหา
อะไร
ของผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย
โอ้
สีดำด้วย
ของผู้ชายปะ
ฮะ Uniqlo มีด้วยเหรอวะอย่างเงี้ย
เป็นรุ่นเก่าของ Uniqlo ปะ เอ็กซ์ แอล พี่ใส่ได้ปะ
ได้
พี่เขาชอบบ่นว่าทำไมของผู้ชายไม่มีผลิตชุดนอนที่มันลื่นๆนุ่มๆบ้างจะมีแต่ของผู้หญิงแล้วของผู้ชายจะเป็นแบบ
เออ อุ้ย
cotton
เอ้ยบอกก่อนเราเป็นคนติดผ้าแพรมากเพราะว่าตอนเด็กแม่จะมีผ้าผืนหนึ่งให้ห่มตลอดคือผ้าแพร
อืม
นี่เหมือนลายเหมือนเบอร์เบอรี่
โอ้ Burberry จริงด้วยพี่ยศ
เฮ้ยจริงเหรอ
พันสอง
เบอร์เบอรี่พันสองเหรอ
ก็น่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วไง
ก็โอเคป่ะนี่จะบอกว่าจริงๆคนที่เข้าร้านมือสองเยอะเป็นต่างชาติสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนวัฒนธรรมการใช้ของมือสองหรือ reuse ของต่างชาติค่อนข้างเป็นอะไรที่ธรรมชาติปกติ
อืมอืมคือมันจะมีแบบ
สี่ตัว
feel แบบเสื้อผ้าชิลๆที่เอาไว้ใส่วันที่ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะเยอะมากเลยคือปกติมันจะมีวันที่เหมือนแบบแค่อยากใส่เสื้อกับกางเกงอ่ะแต่ก็อยากมีแบบเสื้อน่ารักน่ารักด้วยแต่ว่าไม่จริงจังมากอ่ะ
อืมอืม
อันนี้มันให้ feel นั้นเลยอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็ใส่กางเกง
อันนี้ดีว่ะ
นี่ร้อยแปดสิบ
อ่าอ่า
อย่างอันเนี้ยเอาไว้ใส่ออกกำลังกายอันนี้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบอันนี้
ของอะไรอ่ะ
Cotton On ได้หลายตัวเลยรู้สึกคุ้มอ่ะแล้วก็หยิบแต่ตัวที่รู้สึกว่าอันเนี้ยได้ใส่จริง Lacoste
เฮ้ยเท่าไหร่วะ Lacoste อยากรู้อะ
สามร้อยแปดสิบ
อุ้ยโอเคว่ะมิ้นอันนี้เหมือนมิ้นสมัยก่อนเลย
อืม อืมอืมใช่แต่ก่อนมันชอบใส่แนวเนี้ย
นี่ไมเคิลแจ็คสันหน้าไปเต้นอะไรเงี้ย
เอาดิพี่ใส่เต้นให้ดูหน่อย
ทำไมต้องเราตลอดเลย
<laughs> อยากเห็น นี่มินพยายามชวนพี่เอิร์ธมาเรียนเต้นพี่เอิร์ธไม่ยอมวันที่มินไปเต้นวันนี้อ่ะครูสอนเต้นเขาก็พยายามชวนให้พี่เอิร์ธมาต่อท่าด้วยนะพี่เอิร์ธไม่ไม่เต้นทุกคน
เฮ้ยเราอุตส่าห์ลุกไปยืดนะมิ้น เราก็คงเต้นไม่ได้แบบมิ้นหรอก
ได้ดิ ไม่ลองจะรู้อ่ะไปดูกีตาร์พี่รู้จักทุกรุ่นเลยปะ
เราไม่รู้จักแบรนด์นี้เลยอะ เดี๋ยวลองอีกตัว
อืม
เขาไม่ได้ตั้งสายไว้ให้นะ
แต่มันก็ยังฟังรู้เรื่องนะพี่เล่นเป็นไหมอันเนี้ย
มันคืออะไรวะ
พินปะ
มันไม่ได้ถูกตั้งสายไว้แต่
มิสเตอร์พินแมน
เนี่ยเรากำลังรู้สึกจริงๆว่าแบบของในนี้เป็นแบบของคนญี่ปุ่นซะมากกว่าแบบ
เออน่ารักมากเลยอะแต่แล้วพวกนี้ก็ใช้ได้จริงนะแปดสิบบาทเนี่ย
มิ้นเราตัดสินใจแล้วเราจะซื้อของให้คนดูเราเราถูกใจไนกี้ตัวนั้นนะอยากให้คนดูได้สัมผัสจริงๆว่าแบบมันมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แบบสภาพมันโอเคมาก
เออ
โอเคงั้นไนกี้กับ Burberry แจกเป็นสองตัวนี้นะคะอ่ะโอเคไนกี้ตัวนี้สภาพดีมาก
อยากให้คอมเมนต์เราพูดถึงเราว่าเราหล่อแค่ไหนในคลิปนี้
โอเคแล้วก็ถ้าชมพี่เอิร์ธก็รับไปเลยอ่ะตอนนี้พี่เอิร์ธ
เอาเป็นว่าเราตัดสินใครเมนต์เราถูกใจเรา
โอเคกระโปรง
อืม
Burberry ตัวนี้ไซส์สามแปดใครที่เม้นมาคนแรกว่าไซส์ตรงรับไปเลย
ขอหลักฐานด้วยนะ
ขอหลักฐานก็พอเม้นคนแรกปุ๊บมิ้นจะให้ส่งที่อยู่มาใน ดี เอ็ม ก็ส่งที่อยู่พร้อมหลักฐานโอเคไหม
เออวัดเอวมาใช่
อันนี้คือกติกา
ใครชมได้ถึงใจที่สุดเราจะให้ นะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับไป unbox กันที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ มาแล้วทุกคนอันนี้ซักมาแล้วใส่มาเลยตัวนี้มินชอบมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนของมือสองเลยมันเหมือนใหม่มากมินยังไม่เจอตำหนิอะไรเลยเนี่ยมินชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาลองให้ดูมินเพิ่งเห็นว่าที่มินเลือกมามันมันคุมโทนมากเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบม่วงกับม่วงแล้วก็เขียวกับเขียวเข้ากันมากนี่ไม่ดีใจเป็นว่าทุกตัวได้มาแบบสภาพดีมากแล้วร้อยแปดสิบหมดเลยอ่ะเหมือนคาร์ดิแกนจะแพงกว่านั้นนิดนึง ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใส่กับคาร์ดิแกนแล้วจะเข้าไหมนะเพราะมันมีตรงแขน
จริงเราน่าจะรีดหน่อยเนาะ
จริงๆก็ควรรีดนะสีมันเข้ากันมากเลยอ่ะ อันนี้คาร์ดิแกนเป็นไซส์ L นะคะมินว่าใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่แบบใส่สบายๆได้ทั้งหมดนี้คือเหมือนเป็นชุดอยู่บ้านแบบในวันที่หนาวๆนะ
ยืนให้ทุกคนดูเดี๋ยวปรับกล้องอ่ะนี่ไงให้เห็นภาพรวม
นี่ มินว่าน่ารักมากเลยแบบใส่สบายๆส่วนตัวในแล้วมันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ ผูกโบน่ารักมากไม่เหมือนของมือสองเลย มินไปเปลี่ยนชุดต่อไปละโอเคตัวนี้ก็ชิวๆนะมินหยิบมาแต่ตัวชิวๆแต่มันใส่สบายมากเลยมินว่าทรงมันญี่ปุ่นมากเลยมินไม่เคยมีเสื้อแบบนี้เลยอ่ะมันจะมีการเก็บแขนเข้าไปตรงนี้แล้วก็ส่วนข้างๆเอวตรงนี้ด้วยมันจะแบบเหมือนจ้ำๆขึ้นมานิดนึงให้เป็นทรงให้มันดูเหมือนไม่ชิวเกินอ่ะ
เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นมันจะดู
มันดูญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
มันดูเน้นชิลนะดูแอบทางการแต่ว่าก็ก็ชิลอะ
ใช่ใส่สบายมาก
ใส่อยู่บ้านได้เออ
ดูใหม่มากเหมือนกันตัวนี้ใส่สบายมากชอบตัวนี้มาก ตัวต่อไปอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้น่าจะใส่ทับไปเลยได้นะ ดูใหญ่วะ
ยังดูไม่ออกแล้วมันจะเป็นไง
นี่ตรงนี้มันผูกได้
เฮ้ยน่ารักว่ะมิ้น
น่ารักวะ
เฮ้ย น่ารักจริง
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยความที่ใส่เป็น layer ปะ
เฮ้ย เอาไปดูดิ ไปดูดิ
ทำไมมันดูญี่ปุ่นจังเลยอ่ะพี่
แล้วแขนเขินก็โอเค
ไม่ได้ยาวเกินเฮ้ยแต่ใส่สบายทุกตัวเลยอ่ะทุกตัวจริง
เฮ้ย มิ้นมิ้นใส่เข้ามาแล้วไหล่ก็สวยหมายถึงแบบมันแบบ
พอดีฮะ
เออ มันไม่ตกออกมา
เออมันมันเปิดไหล่กำลังดีเนาะร้อยแปดสิบอ่ะ
เฮ้ย เราชอบตัวนี้มากเลย
ชอบชอบชอบจะบอกว่าตอนเด็กๆแบบถ้าถ้าสมมุติว่าลองอะไรแบบนี้จะไม่กล้าถอดเสื้อต่อหน้าใครแบบเนี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาถอดกันยังไงกลัวตัวเองถอดไม่เหมือนคนอื่นก็เลยจะไม่กล้าถอดเสื้อแบบนี้ส่วนอันนี้เป็นเสื้อออกกำลังกายอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเอาไว้ใส่เล่นพิลาทิสเล่นๆอันนี้เป็นตัวใหม่ด้วยเนี่ยทุกคนก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ ชอบมากเลยอะรู้สึกดีมากเลยแบบพอกลับมาลองที่นี่แล้วรู้สึกว่าใส่ได้ทุกตัวเลยอะคือตอนที่อยู่ที่ร้านมินยังไม่กล้าลองเพราะช่วงนี้โควิดอะไรมินก็โรคจิตไปหมดไม่งั้นมินต้องฉีดเยอะมากเลยฉีดตัวเองฉีดเสื้อผ้าฉีดทุกอย่างก็เลยซื้อแล้วก็กลับมาลองที่บ้านแล้วก็ถูกใจทุกตัวเลยดีใจมากเลยอะร้อยแปดสิบทุกตัวเลยอะ
ยกเว้นของแจกนะ แพงเป็นพิเศษ
อ่ะใช่ของแจกพันกว่า <laughs> ก็อยากมาให้ทุกคนรณรงค์ใส่เสื้อผ้าซ้ำๆใส่ยาวๆใส่นานๆไปด้วยกันนะคะเพื่อลดการผลิตขยะบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็เราจะได้มอบความรักให้กับสิ่งที่เราซื้อมาให้ได้นานที่สุดด้วยนะคะ
อยากพูดอะอยากพูด เรารู้สึกว่าหลังจากเราไปร้านมือสองกับมินใช่ป่ะ เราได้เห็นแบบคุณค่าของเสื้อผ้ามือสองที่มากกว่ามันจะแบบกองอยู่บ้านแล้วเป็นขยะ
มันดีจริงๆมันดีจริงๆทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย